ได้หนึ่ง ได้ถึงสองหรือเปล่า สองล้วงตัวบางๆเข้าไว้ อย่างนี้เป็นต้น วิได้นะเนี่ย ขอป่าได้ไหมครับ อือหือ ไม่มีวี่แววว่าจะให้เลย อ่ะ กดแพนด้าไปก่อนแล้วกัน ดูสิเขาจะให้ไหมอ่ะ ไม่ยอมกดเลยเว้ยเฮ้ย อืมซีเนียร์บอกซับได้ เขาจะเล่นป่าให้ได้วะ อ่า ไปเล่น offlane ก็ได้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ คุณซีเนียล บอกเลยว่ากดก่อนแท้ๆนะฮะ หลักฐานคือดูตรงการเลือกตัวได้เลย ชื่อเราขึ้นอยู่บนสุดนะ ใครที่กดเลนมาก่อนเนี่ย มันจะถูกดันชื่อให้ขึ้นมาอยู่บนสุดนะ กดมาก่อนด้วยนะครับ แต่ไม่ได้เล่น อ่ะ แต่ไม่เป็นไร offlane ก็ยืนได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าพอจะยืนได้หรือเปล่า ยืนกับโอเมนเนี่ยนะ โอ้โห ลำบากแท้ครับพี่น้องฮะ เหมือนจะเสียเปรียบโอเมนอยู่หน่อยๆนะ อาจจะต้อง ค่อยๆเคลียร์คีปไปแล้วก็ค่อยๆเล่น คิดว่าน่าจะพอยืนได้อยู่แหละ แต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไป จินนาไปแล้วหนึ่ง เอ้ย นิดเดียว โอ้โห เข้าไปเร็ว เร็วไปนิดนึง โอ้ อืม อย่างเงี้ยอาจจะเสียเปรียบแล้วก็เดินไปเติมเพื่อนตรงกลางได้ค่อนข้างช้านะ แต่ก็จะพยายามรีบให้ที่เหมือนแบทแมนมานะ หายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ข้างล่างได้แล้ว ข้างล่างได้แล้ว เดือดอยู่นะ ข้างล่างเดือดอยู่ เดี๋ยวเราช่วย ช่วยเพื่อนเคลียร์กลางก่อน โอเมนลงไปเติมเลยวะงั้นงั้นเราต้องลงแหละ เพราะว่าเพื่อนเสียเปรียบแล้ว ได้หนึ่ง ได้ถึงสองหรือเปล่า สอง สวย double kill ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เกม เมื่อกี้เกมมันค้างเว้ย แบบเหมือนมันกระตุกไปแป๊บนึงอ่ะ อุ๊ย เหมือนคีร่าจะเอามังกร เอ้ย ไม่ใช่มังกร คอง โอเค สวย โอเค แบบนี้ทำให้โอเมนเล่นยากแล้ว เวลาเล่น offlane นะฮะ ถ้าเกิดว่าสู้ไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องสู้นะฮะ พยายามเคลียร์เลนแล้วก็แค่ไม่ทำให้ตัวเองตายก็พอ เพราะว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนอีกสี่คนนะเล่นง่ายที่สุดด้วย เอ้ยหนีก่อนหนีก่อน อือหือคือต้องยอมเสียอันติเมื่อกี้ไม่งั้นตายเนี่ยแล้วเราเคลียร์กลาง ตีหนึ่งที อุ๊ยตายเลย น่าจะเคลียร์ creep แล้วก็ออกพอ เพิ่งบอกไปแท้ๆว่าทำให้เพื่อนเล่นง่ายที่สุด โอเมนกำลังขึ้นมานะ คิดว่าแบทแมนน่าจะกลับไปฟาร์มต่อ เฮ้ยได้เลนล่างแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะสอรอหรือเปล่านะ พิมพ์พิมพ์บอกแล้วกัน สลับนะฮะ สลับ เขาเห็นไหม อือหือ โอ้ คือได้ก็จริงนะ แต่ว่าเพื่อนตาย เหมือนเราเรานึกว่าคีร่าจะถอยไม่เข้าใจกับคีร่านิดนึง เราก็เลยเดินถอยออกมา ก็เลยทำให้คีร่าตายฟรี ฟาร์มคีฟาร์มอะไรไปเรื่อยๆนะฮะ การเล่น offlane แต่อย่าไปแย่งเขาหมดป่านะ โอเค แล้วเขาสอรอแล้วด้วย บอกเลยว่ายับแน่นอน ไม่ได้ว่ะต้องทิ้งเพื่อนไม่มา ถ้าเข้าไปคือยังไงก็ตายฟรี ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะเมื่อกี้สามตัว ยังไงก็ตาย อย่าไปแจกเงินให้เขาดีกว่า เขาจะเอาอันนี้ dark อุ้ยทันเปล่าวะ ไม่ทันว่ะ แต่ก็ได้หนึ่งนะ โอ้ยเถิบเถิบมาหน่อยเถิบมาหน่อยอุ้ยเวเลสพลาด เวเลสพลาด โอ้ย ออกดีกว่า เอ้ย ยัง ยัง ยังอีก อืม คือจริงๆ ถ้าเมื่อกี้เราหิวหิวหน่อยอะก็ได้นะ เอาจริง เวเลสเลยแค่นั้นเองอะแต่ว่า อืม กลัวแบบมีคนมาเติมอะแล้วก็เมื่อกี้ไอ้ซาต้าก็ยังอยู่ด้วย ก็เลยเออถอยแล้วกัน ไม่ประมาทนะ ไม่ประมาท แบทแมนอยู่ข้างบน และโอเมนอยู่ข้างล่าง อุ้ยอุ้ยโอ้โห ลูกลูกนี้เก็บลูกแก้ว คือตอนแรกนึกว่ามันจะไม่เติมกันขนาดเนี้ย เติมเยอะเกิน ตอนนี้เงินเราตามอีกตั้งสี่พัน คือมันยังกลับมาได้อยู่นะ แต่ว่า แต่ว่าน่าจะลำบากอยู่ แบทแมนอาศัยจังหวะนี้ไปเอาคองนะ เอ๊ะ ซาตาพลาดหรือเปล่านะ พลาดแบบนี้ก็ต้องเข้าแล้วแหละ เฮ้ยเอ้ย แบทแมนก็จะมา อืม ลำบากแล้ว วิได้นะเนี่ย สวย เอาว่า triple kill แบบงงๆ แบบที่คิดว่าเมื่อกี้ตัวเองจะไม่รอดออกมาแล้ว แต่ก็ triple kill ได้ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย จังหวะเมื่อกี้คือแบบว่าเอาซาต้าอะไรโดนเวเลสมาปิดนี่คือคิดว่าไม่น่ารอดแล้ว อย่าป่าฝั่งตรงข้ามมาเอาให้หมดวงเล็บว่าถ้าทำได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่าไปฝืน เราจะไปดักกันแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้โห เยอะไปว่ะ เลือดเราน้อยด้วย เอาไงเดีย ต้องรอว่ะ เดี๋ยวเขาไปถึงนู่นแล้วนะ เรียบร้อยตาย เข้าลึกไปนิดนึง เพื่อนยังอยู่แถวนี้กันอยู่เลย อืม ได้แบทแมน แต่ต้องถอยแล้ว เพราะว่าไม่มี ไม่มีเลือด เลือดครึ่งหลอด คิดว่าไม่น่าไหว ไม่ต้องหิวนะทุกคน คือ บางทีจังหวะมันเหมือนจะได้ แต่มันก็ไม่ได้ คือมันเป็นการตัดสินใจอะ จริงๆตอนเนี้ย มัน มันมีหลายรอบเหมือนกันที่ เฮ้ย เหมือนจะได้นะ อะไรเงี้ย ออกเนี่ย แค่นี้พอละ คือ หิวเยอะก็ตายอยู่ดีอะ เข้าใจปะ ไม่คุ้ม เนี่ย ค่อยๆ ค่อยๆ แบบ ค่อยๆตี ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องแบบโหโถมเข้าสุดตัว โถมไม่สุดตัวก็ตายก็ไม่ได้อะไร แจกเงินฝั่งตรงข้ามอีก เออ กลางดันได้ไหม แต่ไวโอเลตอยู่อะ แล้วก็แบทแมนอยู่ข้างล่าง อันตรายไปนิดนึง คิดว่าแบทแมนน่าจะเอามังกร เดาเดาเดา ไม่รู้ว่าใช่ไหม มันยังไม่ได้เอา สงสัยกลับไปแล้วมั้งไม่กล้าเอา แต่ว่าคลองอีกเก้าวิ อุ้ย มันดักนี่ว่า ร้ายว่ะ ไปไหนแล้ววะ สงสัยกลับไปแล้ว ร้ายกาจมาก อุ้ย อุ้ย ต่อด้วย ต่อด้วย เอาว่ะ แต่ก็ได้อยู่นะ เชียร์สองตัวเพื่อแบทแมนดูจริงๆดูถ้าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ต้องกลับไปกันนะต้องกลับไปกันหุ้ยหุ้ยโหเยอะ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  ค่อยๆกันค่อยๆกันคือถ้าเข้านี่ น่าจะไม่ไหวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวดูดูรอรอจังหวะรอจังหวะนิดนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราหน้าที่ของเราแล้วนะเหมือนตอนเล่นป่าแหละ assassin น่ะ ล้วงตัวบางๆเข้าไว้ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้อง เนี่ยถูกต้องเนี่ยถูกต้องเลยเนี่ยถูกต้องทุกคนนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ไม่มีวิธีการเล่นที่ คือมันไม่เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ Assassin หรือ Offlane ตัวอื่นเนาะ Panda skill เข้าออกง่ายมากขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนเล่นด้วยนะ การเข้าการออกเนี่ย skill ก็เนี่ยเข้าออกตีเข้าออก เฮ้ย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  อืม flicker มาเอาเลย อืม ไม่อยากปล่อยให้แบทแมนหนีไปจะเอาให้ได้ เมื่อกี้ skill สองเหมือนยังไม่มานะก็เลยรีบกด flicker เอาก่อนไม่อยากให้แบทแมนรอดไป พอเขามาถึงนี่แล้วเขามาตัวคนเดียวด้วยเขาต้องตาย อุ้ย แย่แล้วว่ะอันนี้อันนี้พลาดทุกคนอย่าทำตามนะ <laughs> โว้เฮ้ยรอดเหรอบ้า เอ้ากินนาเฮ้ย โอ้ยออกก่อน เมื่อกี้ไม่โชว์ skill โอ้โหตายอันนี้ตาย โอ้ยเมื่อกี้ซาต้ามันเก็บ ulti ไปแล้ววะเมื่อกี้จะกดเปลี่ยนไอ้นี่ไม่ทัน มือมันตึงอยู่ <laughs> คีร่าอย่าเข้าคีร่าอย่าเข้า แม่ ไอ้คีร่าตายแปดแล้วอะ <laughs> ฉันเงินเยอะสุดจ้าหมื่นสาม ฉันแรงสุดบอกเลย คองเกิดแล้วว่ะต้องไปดูคองนะเราซื้อลูกแก้วมาแล้วเดี๋ยวนะออกก่อเกิด รอไว้ เออหุ้ยหุ้ยหน้าเข้าอันนี้หน้าเข้าเพราะว่าอุ้ยโหทันปะวะ คีร่าเข้า ทันปะวะ ผิดพลาดไปหมดเลยทุกคนจริงๆอะมันแบบฆ่าได้หลายตัวมากเลยนะเมื่อกี้คือเห็นว่าไวโอเลตไม่อยู่แล้วด้วยอะโอ้โหพลาด fight เดียวคือจบเลยทุกคน เรียบร้อย แพ้เฉยครับทุกคน จริงๆเราเล่นดีมาทั้งเกมแล้วนะกับอย่างหนึ่งคือพลาดได้คีร่าเป็นคนป่าโอ้เสียดาย เฮ้ยอ๋อ เอ็ม วี พี ทีมแพ้ได้รับดาวชดเชยว่ะก็ถือว่าไม่โดนลดดาวมานะ Legendary นะฮะแล้วก็ Triple Kill เอ็ม วี พี อุ้ยไม่น่าปรากฏไลค์ให้เลย ไม่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Mheeper ด้วยนะฮะแล้วก็คลิปหน้าเปอร์จะหยิบตัวไหนมาเล่นก็ฝากติดตามด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า